สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำหมูย่างติดมันสูตรทำขายนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจอยากจะนำไปทำขายเป็นอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะมองหาอาชีพในการค้าขายนะครับผมถ้าดูคลิปนี้จบก็สามารถเปิดร้านทำตามได้เลยนะครับ วันนี้จะสอนตั้งแต่การเลือกหมูให้ขายได้มีกำไรงาม แล้วก็เทคนิคการแล่หมูให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้านะครับ อีกอย่างคือแล่แบบไหนจะเหมาะกับเตาย่างถ่านแล้วก็เตาย่างแก๊สนะครับผม พร้อมสูตรหมักและวิธีการย่างด้วยนะครับ จะสอนเต็มสูตรเลยครับ วันนี้ก็จะขออธิบายแบบเนื้อหาละเอียดนิดนึงนะครับผม วันนี้ผมจะเลือกใช้หมูติดมันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไว้ที่ต้นคลิปนะฮะ ส่วนที่ผมเลือกมาวันนี้เป็นตัวคอหมูย่างติดหนัง บางที่ก็เรียกคอย่างนะครับ บางที่ก็เรียกอ้อมคอย่างนะครับ ส่วนนี้เวลาย่างออกมาจะมีลักษณะคล้ายๆ3ชั้นนะครับ แต่จะมีมันเยอะกว่านิดนึง ข้อดีของตัวนี้คือ ราคาถูกกว่า3ชั้นต่างกันอยู่ที่ประมาณกิโลละ50 บาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเวลาย่างตัวนี้หนังเขาจะนุ่มมากกว่าตัว3ชั้นนะครับ ตัว3ชั้นย่างทิ้งไว้นานเนี่ยหนังเขาจะเหนียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมคือตัวนี้ครับ หมู2ชั้นครับ ตัวนี้นำไปย่างได้นะครับผม เนื้อเยอะดีครับ ราคาพอกันกับคอย่างติดหนังนะครับ แต่จะมีข้อเสียถ้าเราหมักไม่ถึงหรือว่าย่างทิ้งไว้นานตัวเนื้อเขาจะกระด้างนะครับ แห้งนิดนึง แต่ถ้าย่างทานร้อนๆนี่ก็อร่อยอยู่ครับ อีกอย่างคือคล้ายๆตัว3ชั้นเลยครับ ถ้าย่างทิ้งไว้นานหนังเขาจะเหนียวนิดนึง ตัวนี้เป็น3ชั้นนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องราคาเนื้อเขานุ่มมากนะครับนำมาย่างขายได้ครับ แต่ต้นทุนอาจจะสูงนิดนึงนะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาโฟกัสตัวคอย่างติดหนังเป็นหลักนะครับ จริงๆตัวนี้หลายพื้นที่ไม่ค่อยมีขายนะครับ ตามบริษัทนี่ไม่ค่อยมีขายเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะมีขายตามร้านหมูสดนะครับ หมูที่ผมได้มาวันนี้คือสดมาก เนื้อเขาจะเด้งเลยนะครับ เวลาเราแล่นี่จะได้ชิ้นไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเราไม่ชำนาญจริงจะแล่ยากมากนะครับ อันนี้ผมแนะนำนำหมูไปแช่น้ำแข็งก่อนนะครับ หรือว่าใครทำทานก็แช่ตู้เย็นก่อนก็ได้ครับผม ปกติผมทำขายนี่รับหมูสดมาตอนเย็นนะครับ แล้วก็แช่น้ำแข็งให้เนื้อแน่นนะครับ ข้ามคืนมาตอนเช้าค่อยมาแล่นะครับผม จะแล่ง่ายนะครับ แล้วก็ชิ้นสวยด้วยนะครับผม มาดูวิธีการแล่กันครับ ก่อนอื่นก็จัดทรงหมูให้สวยก่อนนะครับนี่ครับ ก่อนจะแล่ ผมจะแล่หมูหนาอยู่ที่ประมาณสัก7มิลถึง1เซนนะครับ จริงๆมีเหตุผลนะครับที่ผมแล่ประมาณนี้ อันดับแรกคือสามารถใช้กับเตาย่างแก๊สได้นะครับ สุกเร็วสุกทันลูกค้าครับผม ถ้าเราหั่นหนานำไปใช้กับเตาย่างแก๊สนะครับ ไม่ทันขายครับผม ถ้าเป็นกรณีลูกค้าเยอะนะครับ นี่จากประสบการณ์นะครับผมแต่ถ้าหั่นหนาแล้วไปใช้กับเตาย่างถ่านนี่ไม่มีปัญหาครับ ความร้อนถึงครับผม ยังไงก็ได้ อย่างที่2นะครับ ถ้าหั่นประมาณนี้ เวลาเรานำไปย่างขายจะตกชิ้นอยู่ที่ประมาณสัก40 บาทถึง60 บาทนะครับผม อันนี้เป็นเชิงมุมมองของลูกค้านะครับ ถ้าเราหั่นหนาประมาณสักเซนครึ่งถึง2เซนเวลานำไปย่างนะครับผม จะตกอยู่ชิ้นประมาณ100ถึง120 บาทนะครับ ทำให้การตัดสินใจเลือกซื้อของลูกค้านะครับ ยากขึ้นนะครับ เวลานำไปชั่งขายนะครับ ตัวบางอาจจะมองถึงความคุ้มค่า เวลาลูกค้าซื้อไปนะครับ แต่ตัวหนาอาจจะมองว่าแพงไปนะครับผมอันนี้ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ระหว่างเรากับลูกค้านะครับ แล้วก็ค่อยนำมาปรับประยุกต์ใช้ครับ จริงๆ ถ้าหั่นหนาก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือการสูญเสียน้ำหนักน้อยกว่าการหั่นบางนะครับผมเวลาย่างเสร็จ อันนี้ถ้าใครไม่มีเวลาจริงๆก็สามารถให้ร้านเขาหั่นให้หรือว่าสับให้ได้เลยครับ แต่ร้านนั้นต้องมีฝีมือจริงๆนะครับ ไม่งั้นชิ้นไม่สวยนะครับผม แต่ถ้ามีเวลาผมแนะนำมาแล่เองดีกว่าครับ เราจะได้ชิ้นหมูสวยทุกชิ้นเวลาย่างจะได้ไม่มีเศษเหลือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรหมักกันเลยครับ อันนี้ผมใช้หมูประมาณ2โล2นะครับผม เครื่องหมักอย่างแรกเป็นพริกไทยเม็ดขาวประมาณ2ช้อนแกงนะครับผม สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ได้รับผลตอบรับที่ดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่นำไปทำทานหรือว่าจะทำไปทำขายนะครับผม รับประกันความอร่อยเลยครับสูตรนี้ ตามด้วยรากผักชีประมาณสัก 7-8 ชิ้นนะครับผม ตามด้วยตัวกระเทียมครับ ประมาณสัก 70-80 กรัมได้นะครับ สูตรนี้สามารถใส่เม็ดผักชีคั่วเพิ่มได้นะครับผม ใส่ไปประมาณช้อนได้ครับ อันนี้มีหลายท่านถามเข้ามานะครับ ถ้าเพิ่มอัตราส่วนของหมู 5 โล 10 โลอย่างเงี้ย เราต้องคูณอัตราส่วนของน้ำหมักได้เลยไหม จริงๆเบื้องต้นทำได้ครับผม แต่เราต้องสังเกตปริมาณของหมูแล้วก็น้ำหมักด้วยนะครับ เวลาเราเพิ่มอัตราส่วนที่เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเราเพิ่มไปแล้วปริมาณน้ำหมักมีเยอะยังเข้มข้นอยู่ก็สามารถเพิ่มหมูเข้าไปได้ครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสหมูประมาณสัก1/3ทัพพี หรือว่าประมาณสัก1/4ทัพพีก็ได้ครับ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ใส่ไปประมาณสักเกือบๆ2ทัพพีนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวครับ ประมาณเท่าๆกันนะครับ เกือบๆ2ทัพพีครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บประมาณสัก1ทัพพีครับผม ถ้าใครไม่ชอบหวานมากก็ลดปริมาณได้ครับ ตามด้วยนมข้นจืดครับ ประมาณสัก1ทัพพี ซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ ประมาณสัก3/4ช้อนโต๊ะนะครับผม สูตรนี้ผมจะไม่ใส่สีผสมอาหารนะครับ หมูที่เราย่างเสร็จสีสวยอยู่แล้วครับผม อันนี้งาขาวครับ เพิ่มความสวยงามให้กับหมูย่างของเรานะครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เหมือนผมก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครทำขายจำนวนเยอะ 5 โล 10 โล 20 โลอย่างนี้ครับ ผมแนะนำผสมเครื่องให้เข้ากันข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยนำไปเทหมักหมูนะครับผม แต่ปริมาณโล 2 โลนี้ก็คลุกเคล้าได้เลยครับ อันนี้ผมหมักทั้ง3ส่วนให้ดูเลยนะครับ มีทั้ง3ชั้นแล้วก็2ชั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูท้ายคลิปนะครับผม หมูติดมันนี่ไม่ต้องใช้เวลาหมักนานก็ได้ครับ 2-3 ชั่วโมงนี้ก็สามารถขึ้นย่างได้เลยนะครับ หรือเราจะหมักข้ามคืนก็ได้นะครับ จะได้เข้าเนื้อดี วิธีเก็บรักษาหมูหมักให้คงสภาพรสชาติแบบว่าเก็บไว้ได้นานนะครับ ผมแนะนำใส่ถุงพลาสติกไฮเดนนะครับ แช่ไว้ในถังน้ำแข็ง อันนั้นจะดีที่สุดนะครับผม ดีกว่าเราแช่ตู้เย็นนะครับ ใช้น้ำแข็งโปะบนล่างเลยนะครับผม เก็บไว้ได้นานครับ อันนี้ผมจะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนเลยนะครับ ไฟที่ใช้ย่างก็แนะนำใช้เป็นไฟกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับผม วันนี้ผมย่างถ่านนะครับ จะย่างเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊สนี่ต้องดูพื้นที่ตัวเองขายด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่โล่งหน่อยก็ผมแนะนำให้ใช้เตาถ่านเลยครับ หมูจะมีกลิ่นหอมมากกว่านะครับผม แล้วก็สามารถย่างหมูที่หนาได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าพื้นที่คับแคบหน่อยผมแนะนำก็ใช้เป็นเตาย่างแก๊สนะครับ ควันน้อยครับผม แต่ยังไงก็แนะนำต้องมีตัวดูดควันนะครับ ถึงจะควันน้อยก็รบกวนร้านด้านข้างบ้านด้านข้างครับผม แต่ถ้าเรามีพื้นที่แคบไหมครับ ไม่อยากจะย่างแก๊สก็สามารถใช้อบได้ครับ ย่างหมูติดมันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ ไหม้เร็วครับผม ช่วงที่เราย่างไปสักพักหมูจะเริ่มหดตัวนะครับนี่ครับเราใช้มีดนะครับผม แล่ส่วนที่โค้งงอได้ครับผมหมูจะได้สุกสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราอยากจะทำน้ำตกด้วยนะครับผมแนะนำให้หั่นหมูหนากว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับ วิธีดูหมูสุกไม่สุกนอกจากดูเนื้อก็ดูหนังด้วยนะครับนี่ครับถ้าหนังยังไม่ใสหรือว่ามีสีขาวอย่างนี้ครับแสดงว่าหมูยังไม่สุกนะครับผมถ้าเราย่างไปหมูสองฝั่งจะเริ่มไหม้แล้วนะครับแต่ตรงกลางยังไม่สุกแสดงว่าเราใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับให้ปรับไฟลงนิดนึงนะครับผม จริงๆย่างเตาถ่านนี่ใช้เวลาย่างไม่นานนะครับเพราะว่าหมูเราบางอยู่แล้วครับผมแต่ถ้าเตาย่างแก๊สก็ประมาณ20นาทีขึ้นอยู่นะครับขึ้นอยู่กับความหนาของหมูด้วยนะครับ อันนี้ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารก็เหลืองสวยอยู่นะครับผม ส่วนในนาหน่อยก็บ้างนิดนึง นี่ครับย่างประมาณนี้ก็สุกแล้วครับผม จริงๆต้นทุนหมูสดที่เราซื้อมาถ้าราคาไม่เกิน140บาทนะครับเราสามารถขายอยู่ที่ขีด40บาทได้ครับ45บาทได้ครับผมแต่ถ้า3ชั้นนำมาย่างขายขีด40บาทไม่ได้นะครับนอกจากนำไปชุบแป้งทอดนะครับ ถ้าเราขายหมูย่างตัวนี้ขีด40 45แล้วลูกค้ามองว่าแพงนะครับเราต้องอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจด้วยนะครับว่านอกจากวัตถุดิบที่แพงแล้วก็น้ำหนักช่วงที่เราย่างหายไปประมาณ 30-40% เลยนะครับหมูโลนึงถ้าเราขายขีด40 ถึง 45นะครับเราจะขายได้เงินอยู่ที่ประมาณ250ถึงประมาณ290บาทนะครับผม อันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้เป็นหนังของ2ชั้นนะครับผมกับคอย่างนี่ครับหนังตัว2ชั้นนี่ก็จะแข็งและเหนียวกว่านิดนึงนะครับ ตัว3ชั้นก็คล้ายๆกันกับตัว2ชั้นนะครับผมนี่ครับหนัง แต่ถ้าทานร้อนๆก็อร่อยเหมือนกันครับผม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเนื้อกับมันของแต่ละส่วนให้ดูด้วยนะครับ เผื่อหลายๆท่านไปเลือกซื้อหมูย่างนะครับผมจะแนะนำนะครับให้ใช้ที่คีบหมูนะครับกดไปที่ชิ้นหมูนะครับถ้าเรากดไปนิ่มๆแสดงว่าตัวนั้นหมูมันเยอะนะครับถ้าเรากดเนื้อหมูอีกส่วนหนึ่งเรากดไม่ค่อยลงนะครับเนื้อแน่นๆแสดงว่าตรงส่วนนั้นเป็นเนื้อนะครับผมไม่ค่อยมีมันนะครับ ส่วนแรกนี้เป็นคอย่างติดหนังนะครับโครงสร้างเขาก็จะมีประมาณนี้เลยครับก็จะมีมันนี่ครับมีเนื้อแล้วก็มันแล้วก็เนื้อนะครับ ส่วน2ชั้นนะครับก็จะเป็นมันแล้วก็เนื้อเลยนะครับผมถ้าคนชอบทานเนื้อมันนิดหน่อยก็แนะนำตัว2ชั้นนี้ครับตัว3ชั้นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับมันเนื้อมันเนื้อนะครับอย่างที่เราเคยเห็นประจำนะครับรสชาติเหมือนกันครับก็ขึ้นอยู่กับคนชอบมันมากมันน้อยนะครับผม โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านที่สนใจอยากจะนำไปทำขายหรือว่านำไปต่อยอดนะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ามีสูตรและเคล็ดลับอะไรดีๆก็จะนำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับผม ขอบคุณครับ